สบายดีจ้า ทูย่าสบายดีป่าลุง ไอเมฆเฮ็ดหยังไอเมฆเบิ่งการ์ตูนไอเมฆเบิ่งการ์ตูน หากอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่น นั่งเบิ่งการ์ตูน มื้อนะ เอิ้นนะ หล่อแท้ว่ามื้อนี้คือเฮ็ดหล่อแท้ว่า หึ หล่อแท้ว่า หล่อแท้ว่าเพิ่นน่ะ มื้อนี้มาหลิ้นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแม่เพิ่นอยู่เรือนน้องนัดพู้นมาอยู่นำเพิ่นก่อน วันเกิดเจ้ขาวมื้อนี้กะ เพิ่นยังพากันสังสรรค์อยู่เนาะพี่น้องเนาะน้องนัดเอาน้องกับน้องลุง แล้วก็สิมาสอนหนังสือน้องลุงต่อ น้องลุงน้องลุงเพิ่นบอกว่า เอ้อนัดว่า ไปสอนอันอันเลขเฮาแหน่ว่าเฮาบ่เข้าใจเพิ่นบ่เป็นพี่น้องเอ้ยน้องนัดก็สิมาสอนเพิ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีน้องทองนำมาทองมาสบายดีบ่ลุงเร็ว ลุกขึ้นมา น้องทองเลย
สบายดีจ้าปะลุง
น้องทองก็มาสิมา น้องนัดเอิ้นมาเรียนนำน้องลุงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้องลุงอาบน้ำแล้วก่อนน้องลุงเพิ่นยังบ่อาบน้ำ มามาบัดนี้ เรียบร้อยแล้วน้องลุงมื้อนี้ป้าโทรฮ้อนๆมานั่งหลิน มานั่งห้องแอร์น้องลุงเว้ย <laughs> แล้วแม่เพิ่นก็ต้องนัดหัวอยู่ว่าโอ้ยคือหนาวนี่บ่วะคือมาเทิงพี่ อืมมาค่ะ เออขึ้นมา น้องทองกันเอิ้นเพิ่นมาเฮียนนำพี่น้องเอ้ย
คนอื่นเขา คนอื่นเขาคูณแต่เขาหารทีเดียว
หึ
เขาหาเขาใส่เจ็ดสิบสามหารกับสองเขาก็เป็น เลขคูณ
เบิ่งสิเบิ่งให้จงเขียน ประโยค สัญลักษณ์ของจำนวนคู่และจำนวนคี่ แบบอ๋อ จำนวนคู่และจำนวนคี่
เลขหยังทอง แล้วก็
แบบใด อันนี้หยังอันนี้
อันนี้ตัวอย่าง จะอ่านบ่เป็น
จำนวนคู่และจำนวนคี่ คู่อันนี้คู่เนาะอันนี้คี่ เจ้าอธิบายดู บทเรียน อธิบายให้ข้อยฟังแล้วข้อยสิแก้ให้หั้นนะ
เราบ่รู้แต่เรารู้แต่ว่า สองคูณหยังสิเท่ากับเจ็ดสิบสาม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาเลขสองเอาเลขสองมาคูณในหม่องนี้คูณสองแหละแล้วก็สิอันนี้เท่าสองแล้วก็คูณแล้วก็เอาตัวเลขว่าคูณหยังมาจ่ออันนี้แม่นบ่สมมุติว่าอันนี้ก็เท่าเท่าสองคูณแล้วก็เราเอาสองคูณหยังเท่าสิบสามเราก็เขียนใส่ในนี้ถูกแล้วบ่เอาแบบใดแหละเออขอข้อยยกตัวอย่างตัวนี้หั้นนะอันนี้คือการนี่เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามนี่เรามาเขียนเท่าแล้วก็สองคูณหยังได้เจ็ดสิบสามแล้วเขียนเลขที่ตัวว่าคูณหยังหาได้ได้ตัวนั้นแม่นบ่แล้วมาเขียนในนี้
อืม
แม่นบ่ว่าสิบสามคือกันเราก็เขียนเท่าแล้วก็สองคูณแล้วก็เลขที่คูณกันเท่าสิบสามก็เขียนข้างหลังแม่นบ่แค่นี้แล้วก็บวกใส่หนึ่งบ่
กันค่ะคันมันฮอดก็บ่ต้องบวก
แก้ดูนี่คณิตศาสตร์นี่แก้แข่งกันกับน้องลุงดู
บทเรียนเฮาฮอดบทที่สิบแปดคณิตศาสตร์ดีได้บทที่สิบแปดโอ้เฮ็ดง่ายแท้
บ่บ่คูณดอกบวกให้น้องทองเอา
เราบ่ได้เบิ่งสูตรบ่
เราอั่นให้เราเฮ็ดเบิ่งย้านเราคูณบ่ค่อยเป็น
ลองเบิ่ง
บวกเลขหั้นนะอื้อ
ลองหารเบิ่งเผื่อเราได้
หารเป็นบ่ทองบ่ได้ดอกบวกได้บ่
บวกหาได้อยู่
บวกได้อยู่อ่ะแก้ทางนี้เลยอ่ะลองเบิ่งเออเบิ่งเหรอ
หาบาไปเลยจำขันคูณและจำขันหาร
แม่นเอา
หาหาเบิ่งเบิ่งสูตรได้
บวกลบก่อน บ่เลข
เราก็ปาดไว้
เลขอันนี้ค่ะบ่เบิ่งเลขนี้บ่เบิ่งเอาสูตรอันนั้นลอกเลขบวกนี่เอาจั่งซี้ทองนี่
เลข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 คูณกับเลขหารหาหาเบิ่ง
เบิ่ง
อืม
นี่อันนี้นะนี่เจ้าแก้นี่โลดนี่
อืม
เอาเก้าเก้าบวกสี่ได้เท่าใดก็เขียนลงมาสองบวกสองเท่าใดเขียนลงมาอันนี้บวกอันนี้เท่าใดเขียนลงมาเอาสองหนึ่งสอง
อืมหัวสิปวดอันนี้กัน
ใช่ เอาพี่น้อง ใส่
อันนี้เขาก็ปวดหัวแท้เฮ็ดเฮ็ดคืออันเนี้ย
เห็นคืออันนี้ทวีคูณและอุปคูณ
อ่ะแต่ที่ผลออกมันถูกต้องเนี่ยบ่แม่นหยังเขาใช้วิธีหารเอา
บ่
หาหาสิบหารสองเท่ากับสิบห้า
อืม
เขาใส่นะตาเขาเอาไปกวดเซาคูเซาคูแล้วถือถือเจอได้ละ
อันนี้ได้ถือบ่นี่
ถืออ่ะอ่ะอ่าอันนี้เขามาหลุดเขียนใหม่เพราะเพราะว่าที่แล้วเขาเขียนบ่ถือ
อืม
ถ้าถ้าเขาถึกสองสามอันข้อที่หนึ่งเขาได้มาแปด
เรากวดให้อยู่ไสได้ปึ้มนี้เลยบ่
เนี่ยคนเขียน
อ๋อ
คนเขียนให้แล้วคนเขียนบ่ได้เขาก็
ทวีคูณและอุปคูณเลยนี่ได้แบ่งจำนวนหนึ่งหาสี่สิบเป็นหมวด A กับหมวด B คือดังรูปข้างเทิงจะค้นหาจำนวนและ
คือ
โอ้ยเขาก็เป็นหวัดเลยเครื่องขี้ฝุ่นทางอันมานั่งของแอร์พี่น้องเอ้ย ลูกนี่ลองหาแล้วคอยเบิ่งดูเลขค่ะ
เอาสิหาเลข
เออหาเลขให้เบิ่งดู ได้บ่ทอง
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม
อ่ะ นางลุงหานางทองอัน
หารสอง
นางทองบวกพอนางทองเพิ่นยังบ่เป็นให้พอเพิ่นลองค่อยๆบวกไปทีละขั้นบวกลบคูณหาร
สาม สองหนึ่งสองสองสองสี่สอง สองสามหก
อืม
สามสองหนึ่งสองสองหกสิบสอง
หนึ่งศูนย์
สามสิบหก สองสองสองคูณสามสิบหก
ถึงแล้ว
เออได้ บ่ได้บวกเนาะ
คูณสอง
สิบ สิบสาม สามสอง เอ่อ
สองหก สิบสอง
สาม สองหก สอง
หนึ่งศูนย์
หก สองหก สี่ อือฮึ นี่มันไกล
จึงได้ไปนี่ กายก็ต้องเขียนลบดิ ลบหนึ่ง
อืม ก็อยากเป็นหยัง
อ้าว
เฮ็ดข้อหนึ่งก็ยังโง่เป็นหยัง
และและ เบิ่ง
เราเป็นคนแนวนี้
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหาถูกต้องอันนี้ศูนย์ สอง
ใช่
ศูนย์บวก
ใช่เอาเบิ่งดู
อืมหนึ่งได้สามเออถึกถึก
เอาเบิ่งเนี่ยเราบวกถูกบ่
ถึกถึกมันคือยังมาดูตัวหลุมเบิ่งดูตัวหลุม
อันนี้บวกบ่
แม่นแม่นบวกบวกบวกเบิดยังบ่ได้ยังบ่ได้ลบยังบ่ได้คูณคูณเป็นบ่ ฮะ
หารเป็นบ่
บ่เป็นคูณบ่เป็นสินั่งดีๆจ้ะนะ
ฮะฮะเฮาว่าคูณบ่เป็นแต่หารเป็น
บ่ขึ้นมานั่งเทิงสิ
อืมบวก
ขึ้นมาติ
หกบวก
เบิ่งเสียงเลขลบให้เรานี่
เก้า
เจ้าคูณต่อของเจ้านี่อะ เอาเลขหารบ่หารเป็นบ่ เบิ่งขอที่สองนี่
สอง สองหนึ่งสอ
นี่เอา เก้าหาหารหา เลขหานี่เหล่าบางสูตรเอา เจ้าเหล่าบางหาบ่ให้กายเสาหาเอาเหล่าดู
สองสองสี่
พูดหานอนในทางนะ
สิบสอง
ไผทางนี้
สิบสอง
พูนอีสานอะไรหึ อยากหาเลขบ่
บอยกายบอยกายยังก็
เสาหานี่ดิเลข เราบางสูตรบ่ให้กายเสาหานี่
หารบอลเล็กหาร
อืมอย่าปากให้เราเฮ็ด
ใหญ่ แต่ก็เอาตัวง่ายให้เรา
เอาก็เราบ่เป็นมาทำพาเบิ่งตรงไหนแล้วสิได้บ่
เออ
เราบางสูตรดู
ง่ายเลยเล่นค่ะ
เราบางสูตรทอง
ตัว ตัวราคาละตัว
ห้าสี่ห้า
เราดังๆ
ตัวเลขลายตัวนี้ยังมีอยู่
ห้า
อืม
ค่ะค่ะค่ะตัวเลขสองตัวเราเสียหมดแล้ว
สี่ห้า ห้า สองสิบห้าสามสิบห้า
<laughs> อันนี้ยังตัวเดียวอ่ะ
ห้าสี่สาวห้า ห้าหกสามสิบ
ฮะหาสี่ซาวแล้วก็ยัง
ห้าสี่
ได้บ่
ห้าหก
สามสิบ
บ่ถึก
หาสี่ซาวหาหา ห้าหาเท่าใด
เศร้าห้า
ห้าหาเศร้าหา เศร้าหานี่
โอ้คนหายังบ่เป็นเลย
คันเลขคันเลขมันตรงกับเศร้าหาก็เขียนเศร้าหาลงมา เขียนเศร้าหาออกมา เออเขียนเขียนเลขหาใส่นี่
สอง สองสองสี
เดี๋ยวเราได้
่
หาหาเสาหาตรงกันลบอันนี้ ลบกันแบบนี้
แปดลงมา
ได้เท่าใด
สองหนึ่งสองสองสามหก
สองลบสองได้เท่าใด
สองสี่แปด
ฮะสองลบสองไหนผันซีได้สี่ อย่าพาปากให้เราเห็น สองลบสองได้เท่าใด
สองลบสองคือได้สี่ทอง
ลบบ่เป็นบวกลบใด
อืม ลบบ่มันบวก อ่าค่ะค่ะค่ะคำสองห้าลบเศร้าหา เศร้าหาลบเศร้าหา
สมมุติเจ้าไปติดหนี้เขาไปติดหนี้เขาหาพันแล้วเจ้าก็เอาเงินไปใส่เขาหาพันแล้วเจ้าสิได้หยัง เจ้าสิยังติดหนี้เขาบ่หรือยังหรือ เจ้ายังติดหนี้เขาบ่หรือว่าเบิดกันแล้ว
เหลือศูนย์
อืม
อืม
ศูนย์หาลบหานี่เท่าใด
เหลือสี่ศูนย์
โอ้ยตายลบเลขลบ สี่ลบสี่ยังบ่ได้สองลบสองบ่ได้หาลบหาก็ยังบ่ได้
อืมมาสี่สี่หา
บ่บ่ให้เราเฮ็ดนี่เจ้าเฮ็ดได้แล้วให้เราเฮ็ด
เออค่ะอ่าเฮาสิเฮ็ดเลขลบ
หาลบหาก็เหลือศูนย์ หานี่ลบออกหานี่เข้าใจบ่หาลบออกหานี่เหลือศูนย์
ค่ะค่ะเฮาสิเฮ็ดเลขลบลงให้เราแก้เบิ่ง ละหลายตัวเลขได้ละเฮาสิเฮ็ดให้
เบิ่ง ก็ยังบอกว่าเราแก้บ่เป็นเจ้าสิเฮ็ดหลายตัวเลขแล้วแฮ่งบ่เป็นเลยจ้ะ
เออสามสามตัวเลข คือคือคือแบบเนี้ย
อันเลขลบเด้ออ่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเลขลบ
สามหกเก้าลบ
เราสิได้บ่ เลขเลขเลขลบตัวตัวมันมียืมค่ะจะเฮ็ดได้บ่
สอง
จะเรียกเป็น
เอาให้เราอันนี้ก่อนยังบอกว่าเราแก่ยังคูณบวกหารยังบ่เป็นนะแล้วลองเลขลบตัวนี้ดู
เลย อืม
เก้าลบหกเหลือเท่าใด เอามือขึ้นมานี่ อืมเอามือขึ้นมา เก้านิ้ว
ตอนนี้
วางบิ๊กนั่นเก้านิ้วไล่ดูเก้าโอ้ยังไหลมืออยู่อะไรอะไร ลบออกเท่าไรนี่ เลขหยัง
เลขหก
เออเก้าลบออกหกเหลือเท่าใด
เลขสาม
หืม
ฮะ
สาม
ถูกแล้วเก้าลบหกเหลือสาม
เออ
เขียนใส่
คือ
เอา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 
คือคือเมื่อกี้นี้เราได้ยินว่าเศร้า
คัน คันสิอันบวกเลขหรือหารหรือเฮ็ดเลขหยังต้อง แก้ทางนี้ก่อนแล้วจึงไปแก้ทางนี้เข้าใจบ่ต้องแก้ทางนี้ก่อนเอ้า อันที่สองเฮ็ดอะไรบัดนี้ เอามือขึ้นมามีตกมีโตยังเลขหยังอันนี้ฮะ เลขหยัง
เลขหก
อ่ะเออเลขหกลบออกเท่าไรลบหยัง
หนึ่งสองสองสามสี่
หกนิ้วเอาขึ้นมาหกนิ้ว หกนิ้ว เหลือเท่าไร อืมเหลือหา
สองหนึ่งสองสองสองสี่
อันนี้อันนี้นี่
สองสามหกสองสี่แปดสอง ห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่
นี่นะนี่สามนี่สิไปต่อกับพี่จังสิ
สองเก้าสิบหก
สามนี่
สองเก้าสิบแปด
ลบออกหยัง
สอง
หักออกหนึ่งสองเหลือเท่าไรนี่ เหลือหนึ่งมันสิมาต่อนิ้วนั่นนี่อยู่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดให้อีกอันหนึ่ง น้องลุงไปเลยเด้ยังบริสุทธิ์ทำนี้มาสอนเจ้าแทนได้นี่
เขาก็ชิฮอดข้อที่สิบแล้ว
อืมเฮ็ดซะเขาสิสอนน้องทองแทน
จะช้อนแล้ว เขาไปแล้ว
อืมเอา อีกบาทหนึ่งวันนี้เอา เอามือขึ้นมาเอาขึ้นเลยมือหันเอออีหยังลูกอีหยัง
สองหนึ่งสองสองสามหก สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่สองเก้าสิบหก
อันยังลูกอีหยังว่าก่อนนี่
แปด
แปดลูกอีหยัง
ลบห้า
ได้เท่าใด คอยบอกเจ้านะเอามือขึ้นมาแปดนิ้วแปดนิ้วลบออกหานิ้วนี่เหลือเท่าใด
เหลือแปด
ฮะ
เหลือแปด
แปดนิ้ว ลบออกหาเหลือเท่าใด
สาม
เออสิเหลือแปดจุดใดบัดนี้ อืมเก้าลบออกหกเอามือมาขึ้นมาเก้านิ้ว ยังสิหนักมืออยู่ ห้องข้างหนึ่งนี่หานิ้ว ข้างหนึ่งนี่หานิ้วเก้านิ้วกับจังซี่ โอเคบ่เก้าลบออกหกเหลือเท่าใดนี่หานิ้ว นี่เอาออกอีกนิ้วหนึ่งเหลือเท่าใด
สิบห้านาทีแล้วเอ้ยนัท
แปด
ลงเลยฮะ
แปด
เก้าลบออกหกเลยนี่เก้านี่ลบออกหก
สองหนึ่งสองสองสามหกสองสี่
ลบออกหกนี่เหลือเท่าใด
สาม
อืมสิบแปดโอ้ยน้องพี่น้องเนาะ
สอง สองสี่แปด
อันนี้อันนี้อิหยังลูกยัง
สองลบสอง
เหลือ
ศูนย์
อืมถูกต้องโอ้ยน้องเอ้ยคนบุได้เลยนี่ค่ะแล้วแล้วบอเจ้านะ
สิบแล้ว
เดือนเท่าไหร ตอนแรกก็สิมาสอนน้องลูกวันนี้ฮะ มาสอนน้องทองแทน
มันได้เลย
อากาศิลาก่อนนะจ๊ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อบอกกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย